เยอะครับ แต่ผมแค่อยากรู้ว่ามันมีความหวังขึ้นมาใน bladder cancer ละอันดับแรกคือใน Niagara Trial นะครับ ตีพิมพ์คอนเกรสเมื่อ สอง ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ที่ที่ ESMO ที่บาร์เซโลนานะครับเขาแบ่งเป็น สอง arm ครับ arm หนึ่งคือได้ standard chemo ธรรมดา cisplatin กับ gemcitabine ทุกคนทราบอยู่แล้ว อีกกลุ่มหนึ่งคือให้ cisplatin gemcitabine และ add durvalumab เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มาดู endpoint ว่าเป็น event free survival เป็นยังไงนะครับ และสิ่งที่เราจะเซอร์ไพรส์เราก็คือ pathologic complete response ก็คือหลังให้ยาเสร็จเอาไปผ่าตัดไม่เจอ tumor แล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่าตัวเลขตัวนี้สร้างความสนใจกับเรามากนะครับ อันนี้ผมข้ามไปเลยครับ มันก็แบ่ง สอง ขา อันดับแรกเลยตัวที่เขารายงานมา event free survival เนี่ยครับ กลุ่มที่ให้ยา durvalumab เพิ่มเติมไปกับกลุ่มที่ไม่ได้ให้ยาเนี่ยครับ มี ยี่สิบสี่ month แตกต่างกันที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กำไรอยู่ประมาณสักเกือบเกือบพูดง่ายๆก็คือประมาณเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับ overall survival overall survival ในอีกกลุ่มหนึ่งก็ค่อนข้างดีกว่านะครับนะครับ ไม่สัมพันธ์กับ พี ดี แอล วัน ด้วยนะครับ ไม่ว่า พี ดี แอล วัน จะอยู่ในกลุ่ม high risk หรืออยู่ในกลุ่ม low risk นะครับ ก็ไม่สัมพันธ์สามารถให้ยาตัวนี้ได้หมดนะครับ นี่ครับที่ผมอยากโชว์นะครับ มันสามารถทำให้เกิดเวลาเราให้แค่ chemotherapy chemotherapy นะครับ มันทำให้เกิด complete pathologic response อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ คือพูดง่ายคือให้เสร็จแล้วไปผ่าตัดไม่เจอ tumor เลย แต่พอ add durvalumab เนี่ย เราเจอ complete pathologic response สูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ พอเกิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเริ่มกลับมาถามตัวเองแล้วว่า คนไข้มา หนึ่ง คนเป็น เอ็ม ไอ บี ซี เอาไปให้ยา หนึ่ง ใน สาม อาจจะไม่ไม่เจอ tumor เหลืออยู่เลยนะครับ ไม่เจอ tumor เหลืออยู่เลยแปลว่าอะไรครับ เลยมีการพูดถึง active surveillance ใน muscle invasive bladder cancer นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงในวาระถัดไปนะครับ นี่แหละคือเป็นเริ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงของ muscle invasive ค่อนข้างเยอะ ยาตัวนี้ว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับ อี วี สามศูนย์สาม ยังไม่ public แต่น่าจะ public ปีนี้ ตัวนี้คล้ายๆตัวเมื่อกี้ครับ แต่จะให้คนไข้ในกลุ่มที่เป็น cisplatin ineligible คือไม่สามารถรับยา cisplatin ได้ คนไข้แบบไหนที่รับยา cisplatin ไม่ได้ เอาง่ายๆก็คือคนไข้ที่ จี เอฟ อาร์ ไม่ดีครับ คนไข้ที่ไตไม่ค่อยดีนะครับ ให้ cisplatin ไม่ได้นะครับ เขาก็เลยมาทำใน trial นี้นะครับ ใน trial นี้เขาก็ให้ยาตัว อี วี คือ pembrolizumab ก่อนผ่าตัดนะครับแล้ว